จะส่งอีกหนึ่งคันเช่นเคยครับ ค่ำๆนะครับ ก่อนเราจะจัดส่งเราก็จะ มา เคลือบนะครับ ด้วยน้ำยาคริสตัลแบ็กก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคลือบมอเตอร์ไซค์ให้ลูกค้าก่อนนะครับ ทำความสะอาดไปในตัวนะครับ นี่เลยครับช่วงข้างครับ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนเคลือบไปนะครับ เพราะว่า ใช้มือถ่ายนะครับ นี่นะครับ ฉีดไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า นี่ครับ ลูกค้ารับไปก็วิ่งวิ่งไปเลยครับ เงาเงาไปเลย ฉีดได้หมดนะครับ ให้เหมือนรถใหม่ไปเลย ครับ เดี๋ยวตอนผม เอาผ้าเช็ดจะหยุดไว้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เงาไหมครับ ดูความเงาเลยครับ ได้รถใหม่เลยครับ ครับ ดูครับ ตอนนี้ค่ำแล้วนะครับ แสงไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับ จัดส่งครับ